ลูกดูข้างล่าง4 กับ 7ค่ะ
ครูขาหนูไม่ได้ยิน
47
มันเป็นแบบทบทวนครูจะให้คะแนน
เสียง
ทุกคนทำไปพร้อมกันในชั่วโมงนี้เลย ทำเสร็จแล้วก็ส่งนะคะ
คุณครูครับเล่มไหนเหรอครับ
เห็นไหมถามอยู่แล้วดูที่เล่มนี้เล่มนี้
หน้า47นะครับ
ค่ะ47ค่ะ
โอ้อ่านไม่ได้เรียนหลายหน้าเลย
พร้อมหรือยังลูกยัง
ครูครับไม่ได้ยินเสียงครูเลยครับ
พร้อมแล้วนะถ้าใครพร้อมแล้วปิดไมค์เลย ปิดไมค์เลยค่ะปิดไมค์
อันนี้
คนพร้อมแล้วปิดไมค์ ถ้าใครยังคุยครูหักคะแนนนะคะ ชั่วโมงนี้ให้10 คะแนนถ้าใครไม่ปิดไมค์โดนหักคะแนนครั้งละ1 คะแนน นะคะ ยกเว้นครูจะให้ตอบ
อะไรของน้อง
อ้าว เรื่องนี้แล้วหน้า47เปิดหรือยัง
บทไหนอีกอะ
เปิดแล้วนะ หยิบดินสอขึ้นมา มันเป็นแบบทบทวนนะคะให้ทำที่เราสอนที่เราเรียนมาทั้งหมดตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายเนี่ย หน้าที่เราทบทวน ครูจะให้คะแนน พร้อมนะทำทุกคนดูหน้า17คำสั่งชี้นิ้วชี้ชี้ ชี้ลูกชี้ นิ้วชี้ชี้ตัวหนังสือ ดูตามครูไปด้วย วงกลมนะคะวงรอบตัวก่อนหน้าคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง คำสั่งข้อหนึ่งชี้เลยลูกชี้นิ้วชี้ชี้เลยชี้ชี้
คุณครูครับหน้าไหนครับ ครูคะหน้าไหนคะ
แสดงว่านะไม่ฟังครูเลยใช่ไหม ครูบอกว่าหน้า47ลูกเลข4กับเลข7พร้อมยัง พร้อมนะพร้อมนะโอเคนะโอเคนะ โอเคใครพร้อมโอเคเร็ว ใครพร้อมโอเค โอเค ทีนี้ หน้าที่ไหร่ครูบอกว่า47ลูก เลข4กับเลข7เปิดดูข้อหนึ่งดูข้อหนึ่งเลย ชี้นิ้วชี้ข้อหนึ่ง อวัยวะใดไม่ได้อยู่บนใบหน้าของเรา อวัยวะใดไม่ได้อยู่บนใบหน้าของเรา นักเรียนดูรูปภาพ ภาพที่หนึ่งเป็นภาพกอไก่ข้อหนึ่งนะคะกอไก่ภาพตา ขอไข่ภาพปากคอควายภาพหู ข้อไหนไม่ได้อยู่บนใบหน้าให้วงกลมล้อมเลย วงกลมเลยลูกอ้าวลงมือตาม วงกลมเลย วงกลมเลยค่ะ อันไหนที่ไม่ได้อยู่บนใบหน้าเราดู
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วต่อไปดูข้อสองชี้ข้อสองทุกคนชี้ข้อสอง ข้อสองนะคะ โดยปกติเราใช้อวัยวะใดหายใจ โดยปกติเราใช้อวัยวะใดหายใจก็ ปาก คอจมูก คอปากและจมูกพร้อมกัน หากเราใช้อวัยวะใดหายใจวงกลมเลยค่ะ
จมูกครับ
วงกลมไม่ต้องพูดเดี๋ยวเพื่อนเขาได้คะแนนเยอะกว่าเราวงกลมเลย ต่อไปดูข้อสามชี้เลยข้อสาม ข้อใดเป็นคำบรรยายที่รับรู้ได้โดย ใช้การสังเกตจากจมูก ข้อใดเป็นคำบรรยายที่รับรู้ได้โดยใช้การสังเกตจากจมูก ก็ อะไรล่ะที่ใช้จมูกดมก็ ดอกมะลิมีสีขาว ขอดอกมะลิกำลังเหี่ยว คอดอกมะลิมีกลิ่นหอม เราใช้อะไรดมถึงได้มีกลิ่นหอม นะคะ ข้อไหนทำเลย ได้อะไรไม่ต้องพูดนะเดี๋ยวเพื่อนเขาได้คะแนนเยอะนะวงกลมเลย
ข้อคอควายครับที่กลิ่นหอม
เสร็จ แล้วยกมือ ใครเสร็จแล้วยกมือ ต่อไปข้อสี่ดูข้อสี่ดูข้อสี่ ชี้ข้อสี่ มีนามองเห็นดอกไม้ในสวนหลายดอก ซึ่งแต่ละดอกมีสีสันสวยงาม และมีกลิ่นหอมแตกต่างกันไป จากข้อความดังกล่าวมีนาใช้อวัยวะใดในการสังเกต <coughs> เอาใหม่นะลูก มีนามองเห็นดอกไม้ในสวนหลายดอก ซึ่งแต่ละดอกมีสีสันสวยงาม และมีกลิ่นหอมแตกต่างกันไป จากข้อความดังกล่าวมีนาใช้อวัยวะใดในการสังเกต มีนามองเห็นดอกไม้ในสวนหลายดอกแล้วก็มีกลิ่นและมีสีสันสวยงามและมีกลิ่นหอมเขาใช้อวัยวะใดในการสังเกตก็ ตาและหูใช่ไหม ขอ หูและจมูกใช่ไหม คอตาและจมูกใช่ไหม อะไรล่ะมองเห็นอะไรล่ะใช้กลิ่นหอมเพราะนั้นเป็นข้อไหนวงกลมเลย วงกลมเลยค่ะใครเสร็จแล้วให้ยกมือไว้
ครับ คอควายครับ
ไม่พูดเขียนเลย
ถูกต้อง
ข้อไหนวงกลมไว้เลย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้ผ่านไปลูกไปเปิดหน้าต่อไปหน้า48ทุกคนเปิดไปหน้า48เลข4กับเลข8เร็ว วันนี้ทำ15ข้อนะคะเป็นคะแนนนะ เป็นคะแนนนะคะ48ข้อ5ดูข้อ5จากภาพเด็กคนนี้กำลัง ทานไอศครีมอยู่
เล่มไหนคะ
ข้อ5ดู จากภาพการรับประทานไอศครีม
หมดต่างครับ
ต้องใช้อวัยวะใดบ้างทำงานร่วมกัน ไม่คุยนะคะให้ดูหนังสือชี้ตัวตามเลย จากภาพการรับประทานไอศกรีมต้องใช้อวัยวะใดบ้างทำงานร่วมกัน ก็ ตาหูจมูก ก็ตาหูมือ ขอตามือปาก คอตาปากจมูก ดูสิ เด็กคนนี้เขาใช้อะไรบ้าง วงกลมล้อมรอบเลย เขากำลังกินใช้อะไรล่ะ แล้วใช้อะไรจับไอศกรีมล่ะ แล้วใช้อะไรกินล่ะ วงกลมเลยค่ะ ต่อไปข้อ6ดูข้อ6ชี้ข้อ6ทุกคนชี้เลยนิ้วชี้ไปข้อ6ลูก ถ้าเราวิ่งโดยไม่แกว่งแขน ถ้าเราวิ่งโดยไม่แกว่งแขน ผลจะเป็นอย่างไร และเพราะอะไร นักเรียนลองนึกซิถ้าเราวิ่งเอามือเอาแขนแนบข้างลำตัวแล้วเราวิ่งมันจะเป็นอย่างไรก็ วิ่งได้ลำบาก เพราะทำให้ทรงตัวได้ยาก ขอ วิ่งได้เร็วเพราะทำให้ทรงตัวได้ง่าย คอ วิ่งได้นานเพราะทำให้ทรงตัวได้ดี นักเรียนคิดว่าถ้าเราลองเอามือแนบข้างลำตัวแล้วเราวิ่งมันจะวิ่งได้สะดวกไหม วงกลม
ไม่ค่ะ
เอาวงกลมค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วยกมือ ใครที่ทำพร้อมกับครูใครที่ชี้ตามครูคนนั้นจะเป็นคนเก่ง นิ้วชี้เป็นนิ้วที่มีอำนาจชี้ลงไปที่ตัวหนังสือแล้วตัวหนังสือมันก็จะวิ่งมาที่สมองเรา นะคะแต่อย่าไปชี้หน้าด่าใครนะโดนตบแน่ โดนชกหน้าแน่ห้ามชี้หน้าด่าใครนะลูกไม่เอา ต่อไปมาดูข้อ7ข้อ7ชี้เลยค่ะข้อ7ชี้ ประภาใช้มือปิดทุกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงดังมากๆประภาใช้มือปิดทุกครั้งเมื่อได้ยินเสียงดังมากๆจากข้อความเป็นวิธีป้องกันอันตรายของอวัยวะใด นะคะจากข้อความเป็นวิธีป้องกันอวัยวะใดอวัยวะใดล่ะที่เราใช้ฟังเสียงก็ หู ขอตาคอปากเอาวงกลมเลย เสร็จแล้วยกมือ ต่อไป ดูข้อ8ชี้ตอนนี้ให้นิ้วชี้ชี้ข้อ8แล้วชี้เลย ใครมีวิธีดูแล รักษาอวัยวะ ที่ไม่ถูกต้อง ใครมีวิธีดูแลรักษาอวัยวะที่ไม่ถูกต้องก็ สุภาล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ ขอ อาคมใช้ดินสอ ไม้แคะหู คอยาดาแปรงฟันอย่างถูกวิธี วันละ2 ครั้ง ใครล่ะมีวิธีดูแลรักษาอวัยวะที่ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ถูกต้องข้อกอขอคออ่าวกาเลย ต่อไปข้อ9ค่ะข้อ9ชี้ข้อ9ชี้ลูกชี้ตามจะได้ทำได้นะครูให้คะแนนนะนี่เป็นการทดสอบนะลูก9การใช้มือที่สกปรกหยิบอาหารเข้าปาก การใช้มือที่สกปรกหยิบอาหารเข้าปาก จะทำให้เกิดผลเสียในข้อใด นะคะใช้มือสกปรกหยิบอาหารเข้าปากจะทำให้ผลเสียข้อใดก็ ทำให้ปวดฟันใช่ไหมล่ะ ขอทำให้ปากเป็นแผล ข้อทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย เราใช้มือสกปรกหยิบอาหารเข้าปากจะทำให้ อะไรล่ะ วงกลมเลย
สู่ร่างกาย
ต่อไป ไปดูข้อ10ดูข้อ10ข้อ10หน้า49ข้อ10ทุกคนดูข้อ10นะลูก ข้อ10ใบของพืชมีหน้าที่อะไรอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพืชนะคะ ใบของพืชมีหน้าที่อะไรใบนะคะก็ สืบพันธุ์ ขอดูดน้ำและแร่ธาตุ คอสร้างอาหาร อันไหนล่ะที่มันสร้าง ใบทำอะไร ที่ทำที่คล้ายห้องครัวเรา
ใบสร้างอาหาร
ไม่ทราบค่ะวงกลมเลยก็ได้วงกลมเลยค่ะ ไม่ต้องพูดนะเดี๋ยวเพื่อนก็ได้คะแนนเยอะ ให้เขาทำเอง นะคะ ต่อไปข้อ11โครงสร้างส่วนใดของพืชทำให้เกิดผล โครงสร้างส่วนใดของพืชทำให้เกิดผล อะไรที่ทำให้มีลูกมีผลออกมาก็ กิ่งไม้ใช่ไหม ขอดอกใช่ไหมคอใบใช่ไหมอันไหน ที่มันจะทำให้มีลูกมีผล กาเลย
ดอกค่ะ
โอเค ต่อไป12ชี้ข้อ12ลักษณะภายนอกของตะบองเพชร
คุณครูคะหน้าไหนคะ
49ลูกโอ้ยเขาไปถึงไหนแล้วยังไม่เจอเหรอคะ
เล่มไหนครับ
เลข4กับเลข9ทำเลยใครไม่ทันก็ทำเองนะครูไม่อ่านให้ฟังอยู่แล้วนะ เพราะถือว่าไม่ฟังครู ต่อไปดูข้อ12ลักษณะภายนอกของตะบองเพชรนักเรียนรู้จักตะบองเพชรไหมต้นที่มีแหลมกลมๆอ่ะ นะคะที่สังเกตได้คือข้อใด โอ้ยครูเฉลยไปแล้วนี่
โทษนะคะน้องเพิ่งเข้ามาค่ะ ขอดูหน้าปกหน่อยค่ะ
ลักษณะภายนอกของตะบองเพชรที่สังเกตได้คือข้อใดก็ ลำต้นมีหนาม ขอมีใบขนาดใหญ่ คอมีรากแข็งแรง เอาวงกลมเลย เสร็จแล้วต่อไปข้อ13
ตอบเพศยังไงตอบยังไงคะจำไม่ได้
มีหนาม มีหนาม
นี่นานไหม
มี ถามคุณครูดิ
อ่าถามคุณครู
คุณครู ต้นตะบองเพชรมีหนามไหม
มีสิลูก
แม่ไม่รู้
ต้นตะบองเพชรเคยเห็นไหม
เคย แต่มันมีหนาม
มันเป็นยังไงลูกมันมีหนามหรือไม่มีหนาม
มี
มี
หนาม
กลมไป
แม่ไม่รู้แม่จำไม่ได้มีหนามอ่ะ
ต่อไปข้อ13ลูก13
แม่ยังไม่รู้เลย
ต้นตะบองเพชรมันเป็นพืชที่ขึ้นในทะเลทรายนะส่วนใหญ่แถบทะเลทรายมันจะปรับสภาพ จากมีใบให้เปลี่ยนเป็น หนามแหลมคมเพื่อป้องกันไม่ให้มัน น้ำจะระบายออกจากลำต้นเยอะไปอย่างเงี้ยเพื่อต้องจะได้มีชีวิตอยู่ยาวนานได้ นะคะมัน จะปรับสภาพของมันไปเลย ทีนี้เรามาดูข้อ13ค่ะ13อวัยวะส่วนใดของปลาที่ช่วยในการว่ายน้ำอวัยวะส่วนใดของปลาที่ช่วยในการว่ายน้ำนักเรียนสังเกตปลาไหมคะมันใช้อะไรในการว่ายน้ำก็ตาใช่ไหม ขอเหงือกใช่ไหม คอหางใช่ไหมอะไรล่ะ วงกลมเลยค่ะ
หนูเสร็จแล้วครับ
ต่อไปข้อ14
ครูขาเล่มไหนคะ
เหลืออีกข้อหนึ่งจะจบแล้วนะคะสองข้อกันข้อ14ได้ข้อ
ครูขาหน้าไหนคะ
โอ้ยยังหน้าไหนอีกเลยบางคนน่ะ เพิ่งมาเหรอลูก หน้า10หน้า40 10 49เลข4กับเลข9ใครมาทีหลังทำเองเลย ไม่ทวนไม่อ่านให้ฟังอีกแล้ว นะคะทำเองเลย ต่อไปนะข้อ14ลูกข้อ14อวัยวะส่วนใดของสัตว์ตอนนี้ขึ้นเรื่องสัตว์แล้วนะ อวัยวะส่วนใดของสัตว์ ทำหน้าที่รับน้ำหนักตัว อวัยวะส่วนใดของสัตว์ทำหน้าที่รับน้ำหนักตัวก็ ตาใช่ไหม ขอปากใช่ไหม คอ ขาและเท้า อะไรล่ะรับน้ำหนักส่วนตัวน้ำหนักตัวอะไรล่ะ
ใช้ขา
วงกลมเลย ใครรู้ไม่ต้องพูดเดี๋ยวเพื่อนเขา ได้เต็ม เอาวงกลมเลยลูก ต่อไปข้อ15ข้อ15ข้อสุดท้าย นี่เป็นการเก็บคะแนนนะลูกข้อ15ข้อสุดท้ายนะคะ สัตว์ในข้อใดใช้ปีกในการเคลื่อนที่อะไรล่ะใช้ปีกในการเคลื่อนที่นะคะ ก็ค้างคาวเคยเห็นค้างคาวไหมลูก ค้างคาวมันชอบออกหากินตอนกลางคืน นะมันอยู่ในถ้ำขอกิ้งก่า
เคยครับ
คอลิง อะไรล่ะใช้ปีกในการ เคลื่อนที่ วงกลมเลยค่ะ วงกลมเลยค่ะ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วทุกคนฟังนะคะทุกคนเสร็จแล้วเยี่ยมมาก เสร็จแล้ว เป็นการทดสอบนะลูกที่เราเรียนมาตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่2เรื่องตัวเราเรื่องสัตว์เรื่องพืช ทีนี้เราเรียนและเป็นการทบทวนความรู้ที่เราเรียนมา แล้วครูให้นักเรียนไปอ่านมาด้วย อันนี้จบแล้วทีนี้ใครเสร็จแล้วนะหลังจาก จบชั่วโมงนี้นักเรียนส่งงานได้เลยนะส่งงานได้เลย ทีนี้ พรุ่งนี้เราจะมีอีก1 ชั่วโมงใช่ไหมลูกเรียนเช้าเลยชั่วโมงแรกเลยนะ ใครอย่านอนตื่นสาย ให้มาเรียนเลยชั่วโมงแรก เพราะวิชาวิทยาศาสตร์ถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนเราจะไม่ผ่าน คุณทัชนนท์จะหลับได้เหรอลูก จะหลับได้เหรอคะ เดี๋ยวจะได้พักทานข้าวนะคะช่วงบ่ายเราค่อยมาเรียนต่อ นะคะ
ครับ
ชั่วโมงนี้ของครูหมดเวลาแล้วจบ
น้องอาร์มเรียนไม่ทันนี่ต้องมาเรียนที่หลังได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวมีคลิปส่งให้ นะคะเรียนทีหลังแล้วก็ส่งงานทีหลังได้นะคะไม่มีปัญหาไม่ต้องซีเรียสนะคะผู้ปกครองทำได้
ค่ะ
ค่ะ หนูคนที่ทำเสร็จแล้วนะลูกเดี๋ยวทำส่งครูแล้วพรุ่งนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่บทที่หน่วยที่2เราจะขึ้นหน่วยที่2นะคะเรื่องพืชและสัตว์ในท้องถิ่น นักเรียนไปอ่านก่อนนะ ในเล่มสีขาวในหนังสืออ่านหน่วยที่2อ่านมาก่อนนะพรุ่งนี้ การบ้านคือให้นักเรียนไปอ่านมาเล่มสีขาวนะลูก
ค่ะ
หน่วยที่2นะพรุ่งนี้ครูจะเรียน แล้วก็ อ่านเสร็จแล้วผู้ปกครองเซ็นชื่อหน้าที่เราอ่านด้วยนะ ไว้เปิดเทอมมาครูจะเช็คว่าใครอ่านหนังสือบ้าง จะได้ให้คะแนน ก็ ฝากผู้ปกครองที่อยู่ด้วยก็ช่วย แนะนำให้น้องอ่านหนังสือนะคะอ่านวันละหน้าก็ยังดีนะคะอ่านเสร็จแล้วก็เซ็นชื่อ ครูจะได้ทราบว่าใครอ่านบ้าง นะคะเป็นการช่วยกันนะคะผู้ปกครอง
ให้อ่านหน้า ไหนครับ
ครูกับนักเรียนกับผู้ปกครองช่วยกัน แล้วเราจะไปด้วยกันได้ดีนะลูกแล้วก็ฝากให้ดูแลสุขภาพทุกคนนะลูกนะ
ปิด
มันออกกำลังกายอาหารที่ สะอาดแล้วก็ มีประโยชน์ นะคะชั่วโมงนี้ครูฝากไว้แค่นี้นะพรุ่งนี้เจอกันชั่วโมงแรกเลยลูกอย่านอนตื่นสายนะคะ บ๊ายบาย
ครูคะให้อ่านหน้าไหน
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณครู
นะ
หนูได้ทำแค่เดียวเองแค่นี้ไม่รู้
ไม่ได้ค่ะ จบแล้ว โอเค
ไปหน้าเลยไม่ได้ทำตั้งแต่หน้าหนึ่งมายัน